ตัวฐานดูดตัวนี้นะครับจะเป็นฐานดูดที่เป็นแบบกาวเจลนะครับจะอยู่ในรหัสตัวสินค้าที่ชื่อว่า D1J New D1J D2J D3J ตัวฐานดูดนะครับจะมีตัวพลาสติกแปะไว้แบบนี้นะครับเพื่อป้องกันฝุ่นนะครับเพราะว่าตัวด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวกาวเจลนะครับที่มีความเหนียวนะครับเหมาะกับการใช้งานในพื้นผิวที่ไม่ได้เรียบนะครับเช่นคอนโซลรถแต่ก็สามารถใช้งานกับตัวกระจกได้นะครับแต่ว่าเราจะไม่แนะนำสำหรับรถที่จอดตากแดดบ่อยๆนะครับหรือว่าต้องเจอความร้อนสูงๆนะครับในบริเวณกระจกนะครับก็จะทำให้ตัวเจลกาวนะครับคลายตัวออกมา ถ้าสำหรับรถนะครับที่ตากแดดบ่อยๆนะครับแนะนำให้เป็นตัวฐานดูดสุญญากาศแบบ 100% นะครับผมเพราะว่าตัวกระจกของเขานะครับมีการดูดความร้อนสูงนะครับแล้วก็อมความร้อนสูงเวลาที่เราจอดรถตากแดดมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานที่ถูกต้องกันเลยนะครับก่อนติดตั้งนะครับเรามาเช็คตัวฐานดูดก่อนนะครับว่าตัวขาของเขาเนี่ยชี้ไปทาง
Okay.
off หรือเปล่านะครับถ้าชี้ไปทาง off ตัวฐานดูดของเขาจะแบนเรียบแบบนี้นะครับก่อนติดตั้งนะครับเรามาเช็ดในตัวพื้นผิวคอนโซลนะครับและบริเวณที่เราต้องการจะติดตั้งนะครับทำความสะอาดให้สะอาดนะครับเพื่อป้องกันเศษฝุ่นนะครับไม่ให้ติดกับตัวฐานเจลแบบนี้นะครับก่อนติดตั้งเราลอกออกมาเลยนะครับและแนะนำว่าให้เก็บตัวพลาสติกตัวนี้ไว้นะครับเพื่อเอาไว้ติดเวลาที่เราเอาตัวฐานดูดออกมาจัดเก็บนะครับผมเราสามารถติดได้เลยนะครับติดเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วเราก็เปิดตัวฐานดูดสุญญากาศนะครับผมแล้วเราก็ปรับมุมได้เลยนะครับปึ๊บจะสังเกตได้ว่ามันล็อกแน่นหนานะครับเหมาะกับตัวพื้นผิวที่ไม่ได้เรียบนะครับตัวกาวเจลแบบนี้นี่แบบนี้เลยนะครับและวิธีการเอาออกนะครับให้ลูกค้านะครับบิด ตัวล็อกสุญญากาศไปทาง off นะครับผมและข้อควรระวังนะครับเราห้ามดึงห้ามกระชากเด็ดขาดนะครับจะมีอาการการห้อยตัวได้แบบนี้ให้สังเกตนะครับตัวติ่งยางตรงนี้นะครับเราเอานิ้วง้างนะครับเบาๆปึ๊บเพราะว่าตัวเจลกาวนะครับมีความเหนียวนะครับผมและเมื่อเราจะจัดเก็บนะครับเราเอาตัวพลาสติกนะครับหรือว่าหาตัวพลาสติกนะครับมาแปะติดไว้นะครับเพื่อป้องกันฝุ่นนะครับที่จะเข้าไปติดกับตัวฐานดูดกาวเจลของเรานะครับผมเพื่อเพิ่มอายุการใช้งานนะครับให้ใช้งานได้ในระยะยาวครับผม